สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอคุณอีกแล้วนะคะก็เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดนะคะมีปัญหานิดหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณโชว์นะคะเมื่อกี้นะคะก็บอกแล้วเป็นเจ้าหน้าที่นะคะก็จา l s b f แล้วก็ u n i v e r s i t y of Greenwich ในประเทศสิงคโปร์และคุณโชเนี่ยก็นะคะทำงานในประเทศสิงคโปร์แต่ว่าเป็นคนเกาหลีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในประเทศสิงคโปร์เองเนี่ยนะคะเป็นฮับนะคะในส่วนของบิสเนสหรือว่า finance ต่างๆนะคะในเอเชียก็คือหลายบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะคะเดี๋ยวเรามานะคะรู้จักคอรตสต่างๆนะคะรู้จักหลักสูตรของนะคะ l s b f แล้วก็ u n i v e r s i t y of Greenwich รวมถึงทุนในไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะ So you can turn your screen again. Yes, you can show your screen and explain to my student. Okay. All right. can you see my... Like... Yes, yes, it's pretty good, sir. Okay. Yes, you can continue right. your presentation. Okay. Um, yeah, you can start at the beginning actually for um LSBF and also your courses. Yes. Oh. Okay. Okay. So our school was established in the Singapore in 2014 with the support of the Prince Michael of camp, GSBP. Um, um, and right now we are having a partnership with the University of the United Kingdom, so we are providing the core uh, specialization for this study finance, business logistics, and transport management, hospitality and tourism management. The benefit, like your benefit to you study in Singapore, such that is, is that Singapore is um, a cosmopolitan, um, multicultural, vibrant, and dynamic place to study and in. And as a foreigner, because I'm also Korean and I'm living and working in um, Singapore, it's Singapore is one of the city which really often to foreigners to get a mm -hmm. job to settle in yes it's, settle yeah in you're in right so also mm -hmm. yes and i mean a ประเทศสิงคโปร์เองนะคะเป็นประเทศที่ดีมากเลยนะคะก็น้องๆสามารถที่จะทำงานได้แล้วก็จะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นใดๆนะคะอย่างที่คุณโชบอกนะคะเพราะว่าคุณโชเนี่ยเป็นคนเกาหลีแต่ว่าไปเรียนแล้วก็ทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ระยะยาวเลยแล้วก็ได้เงินเดือนค่อนข้างดีมากๆ so you can explain for your courses again to my student um, so the benefit of studying Bachelor's Bye. ถ้าเกิดหนูดูนะคะค่าเรียนนะคะค่าเรียนของประเทศสิงคโปร์นะคะถ้าเกิดในแคมปัสต่างๆเนี่ยนะคะของมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษเองเนี่ยตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะคะและน้องๆเน,นี่ยสามารถที่จะประหยัดเงินในการเรียนที่ประเทศสิงคโปร์ได้อย่างค่อนข้างมากมายนะคะ So you can explain for m um, the cost and tuition fee in Singapore to my student น้าเกิดดูนะคะ ใช่ค่ะถ้าเกิดดูนะคะหลักสูตรนะคะก็ถ้าเกิดเรียนปริญญาตรีในประเทศสิงคโปร์แต่ได้วุฒิของประเทศอังกฤษนะคะน้องสามารถที่จะเรียนแค่26เดือนเท่านั้นเองจบปริญญาตรีนะคะซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดปริญญาตรีบ้านเรามันต้องเรียนตั้ง4ปีใช่ไหมคะแต่นี่เรียนแค่ประมาณ2ปีเท่านั้นเองหรือ26เดือนนะคะแล้วก็สามารถที่จะนะคะได้รับนะคะปริญญาวุฒิของ University of Greenwich ของประเทศอังกฤษ โอเคใช่ถ้าเกิดดูนะคะน้องก็สามารถที่จะเรียนนะคะถ้าเกิด เออหลักสูตรนะคะเรียนดิพโลมา18เดือนแล้วก็ต่อนะคะ อีก8เดือนของ University of Greenwich นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น pathway คล้ายๆกับหลักสูตรหลายๆประเทศนะคะคือเรียนดิ p l o มาก,ก่อนแล้วก็ต่อเข้าปริญญาตรีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย26เดือนต่อเข้าปริญญาตรีก็คือบุ๊ดบุ๊ดเนี่ยได้ปริญญาตรีนะคะในสายของ Business นะคะอันนี้จะเป็น Logistics and Transportation Management สิงคโปร์ขึ้นชื่อเลยเกี่ยวกับด้านโลจิสติกที่ติดอันดับโลกนะคะตน้ตนๆของโลกเลยเพราะว่าระบบ การโลจิสติกเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นศูนย์กลางของการค้าขายแล้วก็การขนส่งในเอเชียในขณะนี้นะคะโอเค yes thank you yeah you can continue uh huh. e uh, so year คือจริงๆแล้วนะคะน้องสามารถที่จะเรียนออนไลน์ในประเทศไทยได้ด้วยนะคะแล้วก็เอแล้วก็ไปต่อที่ประเทศสิงคโปร์ก็ได้นะคะมีหลายออปชันหรือว่าจะเรียนที่สิงคโปร์เลยก็ได้โอเค You talk about tuition fee to my student. So and we are actually giving on two thousand and three hundred study grants. Okay, thirteen thousand or fifteen thousand. Fifteen thousand or thirteen thousand โอเค yes อันนี้ค่าเรียนนะคะก็13,000ดอลลาร์สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะอันนี้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะมีทุนในไลฟ์สดของครูยุ้ยด้วยนะคะอันนี้ค่าเรียนสามารถแบ่งจ่ายได้แต่ก็จะมีทุนนะคะก็ใบสมัครทุนเนี่ยนะคะก็ไปคลิกตรงในส่วนของครูยุ้ยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเป็นใบสมัครนะคะ i n q u i r y กันเข้ามาได้โอเคยิส okay, yes. y ย s กับ you can calculate like กับ50% less to study in UK for tuition fee ค่าเรียนนะคะถ้าเกิดยังไม่ได้ทุนนะคะพูดง่ายๆว่าประมาณถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะคะถ้าเกิดไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเพราะว่าคอสที่สิงคโปร์เรียนแค่ออ2ปีนะคะค่าเรียนเนี่ย กวา่าประเทศอังกฤษนะคะ50%เลยนะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีทุนอีกนะคะสำหรับคุย,ย So oh, for um, LSBF Higher Diploma student can get scholarship for 2, 200 and also university for 2, 500 again right Okay. อันนี้ก็จะมีทุนนะคะทั้งหมดเนี่ย4,700สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะโอเค so intake is quite often January March May July โอเค almost yeah ส่วนของเทอมเปิดนะคะตั้งแต่มกรามีนาพฤษภากรกฎาคมยันยและพฤศจิกาโอ้โหซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถทํางานได้ที่สิงคโปร์ต่อได้ด้วยเพราะว่าหลักสูตรสามารถที่จะทํางานต่อได้นะคะก็คือได้เ,เป็นใบอนุญ,ญาตการทํางานที่ประเทศสิงคโปร์โอเค n a, a l well. um, โอเคถ้าเกิดดูนะคะปริญญาโทเนี่ยนะคะมี M.B.A. นะคะแล้วก็ในส่วนของ l s จ i สติก p p l y c h a ช n นะคะซึ่งเป็นคอร์สที่ดังมากๆในประเทศสิงคโปร์แล้วก็ได้วุฒิของประเทศอังกฤษนะคะ so um, um can you um share your um opinion why student need to study in Singapore not not in UK because you um because your degree can earn for um uk uk certificate british certificate i think because myself also studied in canada but i in the end i get to uh, i got a job in singapore and i actually never regret to choose singapore over canada because as uh, my personal experience um My personal experience like like yes like are living in Canada or living in UK could be really an uh, exotic experience compared to living working in Asia because we are from Asia. But if you actually see your career scope it's really difficult like, to get a um, secure job in UK, Canada or get a enough you know, salary. But even So 70% of immigrants, um, they are hiring for it as a poor job or permanent job. And even they do not mind to hire a fresh graduate from bachelor's degree as long as they have their capacity. And between um, Thailand and Singapore, there are a lot of business going on right now. Like just five minutes walk away, the uh, have Thailand from our school. And But, but the thing is, like although there are so many businesses between thailand and singapore, not really many thai people working or living or uh, like they prefer to go to the uk or australia or as a fresh um, young student because it is exotic. but if you actually take a second thought, if you really want to settle in, in a foreign country, singapore showed be that. อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะคุณโชขก็แชร์ไอเดียนะคะเพราะคุณโชก็มีไปเรียนที่ประเทศแคนาดาเองนะคะเขาเปรียบเทียบหลายๆประเทศนะคะก็ คือจริงแล้วสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่น้องๆอาจจะมองข้ามนะคะว่าจะไปเรียนและวทำงานดีหรือนะคะแต่จริงแล้วสิงคโปร์อันดับแรกเลยใกล้เมืองไทยนะคะแล้วก็จะเป็นศูนย์กลางธุรกิจนะคะทางแบบพวกโลจิสติกการเงินหรือว่าทางธุรกิจต่างๆนะคะก็ได้เงินเดือนค่อนข้างสูงทีเดียวและที่สําคัญก็ใกล้บ้านค่าเรียนนะคะถูกกว่าในประเทศอังกฤษค่อนข้างเยอะเลยนะคะถ้าเกิดตามหลักสูตรของวิชโชเนี่ยนะคะที่ L S B F แล้วก็ University of Greenwich เนี่ยก็ถูก กว่าริเรนอังกฤษตั้ง50%ประมาณแบบคือค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า 1. ค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่า ค่าคอสก็ถูกกว่าระยะเวลาเรียนก็น้อยกว่าและเสียใหญ่นะคะทาไมถึงจะไม่เรียนที่สิงคโปร์นะคะจบมาก็ได้วีซ่าทํางานที่ประเทศสิงคโปร์อีกนะคะนี่ก็จะเป็นจุดดีเลยถ้าเกิดน้องจะไปเรียนที่สิงคโปร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคูยวยเนี่ยที่เมื่อกี้ทำทำพรีเซนเทชันกับทุนโชน,นเมื่อกี้นะคะก็จะมีทุนสําหรับน้องๆน,นะคะตกสี่พันกว่าสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะในการสมัคร น้องๆสามารถที่จะไปคลิกนะคะคลิกลงทะเบียนขอนะคะใบสมัครนะคะของมหาวิทยาลัยได้คุยวิแลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะไปคลิกได้นะคะ So um, you can share your scheme again to explain for master degree for MBA and also supply chain logistic to my student because um it's quite very competitive for um the tuition fee and also student have opportunity uh, tour in Singapore after they graduate and also it's really close to Thailand to work. And then you, um, students can go back to home and you know, stay at home and then go back to Singapore again to work. And then what's up go back Okay, with yes. This pandemic, with this pandemic virus, it's really kind of like a to go look your father away from Yes, yes, country. mm -hmm. อันนี้นะคะเดี๋ยวคุณโชว์เขาก็จะโชว์นะคะว่าเรียนปรเิเอทโทร,ราคาเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะชว่วงนี้ก็มีพวกโครโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นแบบคือถ้าเกิดไปไปในฝั่งยุโรปเนี่ยมันก็จะแอบไกลในเรียนสิงคโปร์ก็จะดูใกล้แล้วก็สะดวกสบายนะคะ Yeah you can you can talk about your your course That's This rank as the um, second hot, second uh, biggest port, and yes, like Thailand also investing a lot in the transportation and logistics. So studying, um, logistics in Singapore and even going back to Thailand will be a really big asset. So this logistics supply chain management master course is thirty months of duration, and uh, right now you are eligible to get a the three thousand dollars in study grant. So. Mm -hmm. Fifteen thousand. It's really economical um, tuition fee for any you know, full attendance. And as if you see this as an investment for a even like higher salary rate. Mm -hmm. So um, for um the master degree, you have a scholarship and also um the tuition fee can get discount um from from your courses, right? Okay, mm hmm mm hmm ถ้าเกิดดูนะคะในส่วนของปริญญาโทเองนะคะค่าเรียนเนี่ยประมาณ15,000นะคะมีทั้งหลักสูตรนะคะประมาณ1ปีนะคะก็ได้เออทุนนะคะในรายสดของครูเย,ยนนี่สา0 0ัตกอยู่ที่12,000สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะอันนี้ตั๋วเครื่องบินฟรีด้วยแล้วรวมถึงเรียนภาษาในช่วงระยะเวลาแรกประมาณ3เดือนฟรีอีกต่างหาก so s t u d e n t um they can get free for study English for three months right Yes, yes. Or um, one month, of free All one month. okay. Yeah, but mm -hmm. for the bachelor's degree. For a bachelor's degree applicant, that's gonna be four months. Okay, okay, sure. Mm -hmm. Because the, the reason why only one month for master's course because it's uh, it this program anyway require uh, even more better English than bachelor's degree, so we assure that minimum English requirement is IELTS 6.0, but you don't have to take IELTS, you don't have to take IELTS, you can um, take our placement test or online test instead of IELTS, so you don't have to uh, invest extra money to take IELTS. And IELTS Ta ได้เลยค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดดีนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทที่ประเทศสิงคโปร์นะคะตอนนี้นะคะมีโปรโมโชั่นนะคะรวมถึงทุนในไลฟ์สดครูยุยด้วยนะคะเรียนภาษาฟรีนะคะในส่วนของปริญญาโทเองเนี่ยนะคะและปริญญาตรีปริญญาตรีเรียนภาษาฟรีสี่เดือนนะคะก็แบบดีมากๆเลยนะคะตั๋วเครื่องบินฟรีด้วยนะคะที่บินไปเรียนนะคะเฉพาะไลฟ์สดของครูยุยเท่านั้นนะคะและรวมถึงปริญญาโทเรียนภาษาฟรีหนึ่งเดือน นะคะเราก็ตั๋วเครื่องบินขาไปฟรีด้วยนะคะเฉพาะไลฟ์สดของคุยวิเท่านั้นนะคะลงทะเบียนนะคะขอไปสมัครทุนนะคะที่ตามลิงก์ที่คุยวิแปะไว้ให้เลยนะคะ so um, for scholarship um, like uh, uh, for bachelor degree you explain already of um, the total like uh, for uh, uh, um, the tuition fee like um, Student need to study for diploma first and then university the total 24 not 28 months right yeah, and also but um, um mm -hmm. and 20, all, okay 26 months. 26 months and also bachelor degree for 13 months and also you have scholarship and discount to my student and also um english tuition fee as well you wait for um bachelor degree for four months and also master degree for one month okay it's very really great promotion and scholarship in in the facebook live today okay so um you can share your screen again because um, i would like um students know about um idea for any promotion in my facebook live okay you can share your screen again ค่ะในระหว่างที่รอนะคะเจ้าหน้าที่แชร์สกรีนนะคะกุ้ยมาสรุปนะคะโรงเรียนเนี้ยจะคือพูดง่ายๆว่าเป็นโรงเรียนออที่ได้หลักสูตรนะคะใบสติภคจากอังกฤษนะคะแต่ว่าอยู่ในประเทศสิงคโปร์พูดง่ายๆว่าหลักสูตรเนี้ยส่งตรงจากประเทศอังกฤษเลยแต่อยู่ในประเทศสิงคโปร์นะคะ Yes okay yes okay is <So, S 1> mm hmm. for bachelor's degree uh, total course duration to get bachelor's degree w l be months and additional six months if you want to go for the industrial attachment. okay. Is mm -hmm. and for a master's degree, it's going to be six, 13 months. and we are also providing online or offline option. you can complete the term one in thailand by online and you can come down to singapore for term two. okay. so um when the intake in may and september. okay. yeah. may. I think it's time unfortunately so that the last so this September already will over year be of อันนี้นะคะก็จะเทอมเปิดเดือนพฤษภาและก็เดือนกันยายนนะคะก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายนนะคะก็หลายๆประเทศเปิดน่านฟ้ากรกฎานะคะนี้ก็แบบพวกออสเตรเลียหรือว่าเยอรมันหรือว่าในต่างประเทศนะคะอังกฤษเขาเปิดน่านฟ้าวันที่หนึ่งกรกฎาแล้วนะคะ so because many countries around the world they open the border for example, uk, australia, germany, they mm -hmm. opened their border in 1st july. so it's very good news for um, overseas students to go to study abroad. Sure. okay, yes, the next one. And, uh, i would like to share our campuses, uh, okay. Zada or any like those kind of big firms are like literally surrounding our campus. So when you come into the school, like you will uh, see those professionals, and you can get inspired at the same time. Mm -hmm. And this is the second campus. So we are having two campus in uh, Central Business District, and it's all. Like literally heard of Singapore from wherever you live, you can reach the campus within 30 to 40 minutes. Okay, so um, like uh, in Singapore, everyone knows it's quite very convenient to traveling. Um, Students can yeah. catch a MRT. So how far from accommodation to um, the campus? Wow, Its quite close ค่ะอันนี้นะคะก็แคมปัสเนี่ยจะอยู่พูดง่ายๆว่าสิงคโปร์เนี่ยนะคะก็จะเดินทางสะดวกสบายนะคะถ้าเกิดน้องๆลองดูนั่งรถ MRT นะคะสามารถที่จะเดินทางได้ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะคะแล้วก็ที่พักเนี่ยประมาณแค่2 2งสอเขาเรียกไหนสองป้าย,ย MRT โอ้โหใกล้มากๆเลยนะคะก็แบบเดินทางคือพูดง่ายๆว่าสิงคโปร์เนี่ยมันเป็นประเทศไม่ได้ใหญ่ นะคะแล้วก็เดินทางด้วย MRT เหมือนบ้านเรานะคะเราก็แค่2ป้ายรถเมย์อ่ะสองป้าย,ย MRT นะคะเหมือน BTS บ้านเราอะไรเงี้ยเอเขาเรียกบ้านเราก็มี MRT เหมือนกับที่สิงคโปร์นะคะแค่2ป้ายก็จะถึงหอพักนะคะจากที่แคมปัสในมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ So you can um yeah go go to again r i g t y e a so our campus is actually linked to Our MRT, so even it's a rainy day, we just need to take it from, um uh, underpass on the campus. And this is our student support service. If you, um, you can join the student activities for free, and we have a student council as well. And if you need any help on your resume or. ค่ะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะถ้าเกิดดูเมื่อกี้ presentation นะคะของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยสิงคโปร์นะคะเมื่อเรียนจบแล้วได้วีซ่าทำงานนะคะได้ฝึกงานนะคะอย่างต่ำๆ6เดือนนะคะถ้าเกิดน้องทำงานดีได้วีซ่าทำงานแน่นอนนะคะที่ประเทศสิงคโปร์ ค่าตอบแทนก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับรลา์สดด้วยมีทุนใบสมัครคุยแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว because I put the link to um, to apply um, to study with you in the Facebook Live so um, I think many student s they are interested to study with you very soon so um, you have our English placement test to my student because it's during COVID 1 9 situation อันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องไม่ต้องสอบ IELTS สามารถสอบข้อสอบนะคะกับทางครูยุ้ยนะคะรวมถึงทุนด้วยนะคะก็ส่งใบสมัครนะคะครูยุ้ย8ลิงก์นะคะไว้ที่ใน Facebook แล้วนะคะแล้วก็นัดสอบการสอบฟรีนะคะ is free test นะคะแล้วก็ได้ววีซ่าทำงานในสิงคโปร์เพราะว่าทางสถาบันเนี้ยนะคะมีการช่วยเหลือรีซูเม่นะคะหรือว่าจ็อบอินเทอร์ววต่างๆในประเทศสิงคโปร์ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเอ่อเป็นบริการนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดหาสำหรับให้เด็กๆ ต่างชาติทุกคนนะคะเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยนะคะไปเรียนได้เลยนะคะแล้วค่อยไปทําวีซ่าที่สิงคโปร์นะคะพูดงด่ายว่าไม่ต้องทําวีซา่า student can s t u u d e n t กเรียนสามารถบินไปสิงค t ปร์ t ละแล้วเพ a ่อท e e ีซ่า e ่ e e ปเพร y ะทุ t ค e ไ visa after d e y they, they study in Singapore อันนี้ก็เป็นจุดขายของประเทศสิงคโปร์นะคะน้องไม่ต้องทำวีซ่าค่ะไปที่สิงคโปร์ก่อนหลังจากนั้นสามารถที่จะทำวีซ่านักเรียนอยู่ต่อได้นะคะแล้วก็ได้วีซ่าทุกคนนะคะ so um, today is very um, good opportunity um, that I, I have a chance to talk to you and Big promotion and also um, some scholarship um, uh, to student. I think it's quite quite um, you give um, a lot of beneficial for my student um, to join and study with you. So I will follow up for my student to sit for um, English test and also application. Okay. Nom, nom. น้องๆคนไหนสนใจนะคะสามารถที่จะลงสอบนะคะได้ฟรีไปคลิกนะคะลงสอบนะคะคุยง่ายว่าใบสมัครที่แปะลงไปให้แล้วนะคะสอบฟรีนะคะหลังจากนั้นคุยก็จะทําการสมัครให้นะคะแล้วก็นัดสอบนะคะไม่มีเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่น้องๆสามารถที่จะสอบถามนะคะมาที่ไลน์แอสตันดิพลาสตนบนของคุยได้เลยนะคะหรือว่าส่งหลักฐานพาสปอร์ตทรานสคริปต์ฟิสูเมนะคะมานะคะก็แล้วก็ลงสอบได้ที่หน้าจอด้าน ล่างได้เลยนะคะ info at go to s c h o l a r s h i p o r g ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะยังไง thank you so much for um, the meeting uh, for Facebook Live today and see you very soon in Bangkok okay thank you so much bye bye สวัสดีค่ะบ๊ายบาย take care bye bye